สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ตบมือเหรอตบมือสิคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอคนดูสักห้าร้อยคนก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เริ่มเลยแม่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแม่
เอ่อที่อยู่ลานเบียร์เมเจอร์รัชโยธินค่ะลูกเคยมาเมเจอร์รัชโยธินไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ลานเบียร์ที่เนี่ยเขาดังมากแล้วก็ขึ้นชื่อมากๆสำหรับคนที่แบบอยู่ย่านนี้หรือว่าคนที่แบบอยากจะมาจับจ่ายใช้สอยอะไรเงี้ยก็แล้วก็มีทั้งแบบแต่ว่าร้านมันเป็นร้านที่อยู่ข้างนอกสำหรับคนที่แบบชอบมาช้อปปิ้งอาหารไปทานมื้อค่ำอะไรเงี้ยเพราะว่าตลาดที่เนี่ยมันจะเริ่มเปิดแบบตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนแบบถึงห้าทุ่มสัญญาณเสียงโอเคไหมคะทีมงานขา สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับพี่เพชรแล้วก็น้องเบียร์ค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีสามร้อยท่านด้วยนะคะเดี๋ยวทางร้านช่วยเอ่อปักหมุดให้ด้วยนะคะ
คนเข้ามาเยอะมากเข้ามาไวมาก
เนี่ยรอไหม
ร้านค้าเยอะมาก
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
พูดดังกว่านี้นะไม่
เราต้องสัมภาษณ์นางด้วย เคยกินมาก่อนหรือเปล่าคะยำเคยเคยกินมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่เคยเลยทะเลดองเป็นสิ่งแรกที่ยังไม่เคยสวัสดีห้าร้อยท่านด้วยนะ
ทะเลดอง
แรกเลยครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทานเลยปกติจะเป็นคนที่ทานสายยำตลอดสายยำแล้วก็กินยำอันเนี้ยเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยทานนี่คือครั้งแรกที่ได้เนี่ยที่ได้กินนะอยากอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
คะ อ๋อโอเค อ่าห้าร้อยท่านแล้วค่ะปังมากสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้เขาจะมีโปรโมชั่นด้วยนะถ้าเป็นแฟนคลับเพชรเบียร์
อ๋อเลิศ
อ่ะอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวว่ากันเขามีโปรโมชั่น
คอยว่ากันนะคะ
แต่ต้องมาบอกด้วยว่ามาจากเพชรเบียร์
ปกติพูดตรงๆนะคะไม่เคยกินทะเลดองเลยจะกินแต่ยำเพราะว่าเรารู้จักแค่นั้นจริงๆนะคะเราไม่รู้ว่าทะเลดองเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงนะคะแล้วก็ร้านทะเลดองร้านนี้มีชื่อว่าอะไรคะน้องเบียร์
ร้านกองดูทะเลดองยี่สิบบาท
กองดูทะเลดองเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะคะแล้วก็รสหน้าตาน่ากินมากแล้วก็น้องเจ้าน้องเจ้าของร้านนะคะก็แบบน่ารักมากๆเรื่องเราจะ
ในส่วนของทางร้านก็จะมีหนึ่งแซลมอนดอง
ใช่
แล้วก็กุ้งสดดองแล้วก็หอยโฮตาเตะดองค่ะ
สวัสดีเจ็ดร้อยท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับคนค้าขายด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สามสิบคนแรกให้ข้าวเป็นข้าวสาหร่าย
อ๋อน่ารักมากๆใครที่เป็นแฟนคลับเราสองคนนะคะสามสิบท่านแรกนะคะมีโปรโมชั่นแบบแปลกๆใครที่มาทานนะคะบอกได้เลยว่าเป็นแฟนคลับพี่เพชรค่ะวันนี้ใช่ไหมคะ
เอฟ ซีแฟนเพชรปลาหน้าเป๊ะ ใช่
วันนี้นะคะใครมาที่ร้านนี้นะคะก็จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เฉพาะวันนี้วันเดียวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เฉพาะวันนี้
เราก็ได้กำไรบ้างน้อยอยู่
แต่สามสิบท่านแรกที่มา
สามสิบท่านแรกที่มาถามหาโปรโมชั่นได้เลยนะคะหรือว่าเอาของเขาจะแถมสาหร่ายแบบนี้ใช่ไหมคุณลูก
เขาจะแถมอะไรคะข้าวสาหร่าย
สาหร่ายกับข้าว
สาหร่ายกับข้าวอ๋อ
อย่างนี้แม่คือ
สาหร่ายกับข้าวเซตนี้
ปกติสี่สิบบาทค่ะใช้มี
สามสิบท่านแรก
ทีนี้นะคะคำว่าทะเลดองของร้านนี้จะมีอยู่แค่สามอย่างก็คืออะไรบ้างคะน้องเบียร์
มีแซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอนค่ะ
มีกุ้งค่ะ
มีกุ้งค่ะ
มีหอยโฮตาเตะค่ะ
ว้ายน้องเบียร์จำชื่อได้หอยโฮอะไรนะลูก
โฮตาเตะคุณแม่
โฮตาเตะเออ
หอยโฮตาเตะเกิดมาก็ยังไม่เคยทานนะคะเดี๋ยววันนี้จะลองดูว่าหอยโอทาหอยเลยนะลูก
โฮตาเตะ
หอยโฮตาเตะพระจะทำโทษอย่างหนักนะ
มันคือหอยของที่ไหนอะไรยังไงอะคะ หอยประเทศไทยเราเนี่ยใช่ไหมลูกหรือยังไงดู
ไม่ใช่แม่หอยจอบไปมั้ง
หอยนำเข้า
อ๋ออันนี้ feel เมาส์มอยสนุกสนานนะคะสวัสดีแปดร้อยท่านนะคะใครที่ยังดูเราอยู่ตอนนี้ยังมาที่เมเจอร์รัชโยธินทันนะคะอยู่ที่ลานเบียร์นะคะคุณผู้ชมขาร้านกองดูทะเลดองนะคะเดี๋ยวให้พี่แอดมินไปเอ่อหันหน้ากล้องไปทางเอ่อร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ปึ้งปึ้ง
อ่าน้องเบียร์พาไปดูหน้าร้านเลยค่ะเดี๋ยวให้ขอซับหน้าแป๊บนึงนะคะ
อ่ะเริ่มเลย สวัสดีค่ะคุณน้อง นี่นี่ทางร้านอยู่นี่นะคะในส่วนของอะไรนะ
เอามาทั้งกล่องเลยตัวเอง
หอยโฮตาเตะ สวัสดีค่ะ พี่รักค่ะ
สวัสดีครับพี่รัก
ได้ครับ
พี่เบียร์อยากถามคำถามหนึ่ง
ครับ
พูดดังๆหน่อย
พี่เบียร์อยากถามคำถามหนึ่งอะไรที่ทำให้ตัวเองอยากขาย
อ่า ก็
สวัสดีค่ะ
รู้สึกอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นงานเป็นการขึ้นเลย
เป็นเป็นเป็นเราเป็นสายแซ่บป่ะ
ก็เคย
เป็นคนชอบอะไรที่มันรสจัดๆหรอ
ชอบกินยำชอบกินของดองชอบกินของสดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำ
อืม อ๋อชอบกินยำคือแบบว่ารู้จักยำเพราะใครอะเพราะพี่เบียร์เหรอ
ใช่
ใช่แล้วก็ป้ายเขาหาง่ายมากคุณผู้ชมขาก็คืออยู่บนหัวพี่เพชรเลยเห็นไหมเป็นป้ายสีขาวแล้วก็ตัวราคายี่สิบแบบ
ใช่ ดูนั่งดู ยูทูบพี่เบียร์อยู่ ชอบนั่งนั่งเปิดดูยูทูบพี่เบียร์ขายยำ
กินยำไม่ลูกเนี่ยเหรอ
นี้เลยเป็นตัวสีแดงนะคะคุณผู้ชมขา
กินยำไหมลูก
แล้วก็หน้าตาเขาสะอาดสะอาดมากๆที่สำคัญไม่ต้องห่วงนะคะกุ้งหอยหรือว่าแซลมอนเนี่ยสดแน่นอนทุกวันใช่ไหมคะคุณน้อง
เล่น
ใช่ครับทุกวันเลย
แล้วกิมมิกนะอันนี้เรายังไม่ได้ทานนะคะกิมมิกที่สำคัญน้องบอกว่าน้ำจิ้มของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเขาทำเองนะคะเขาไม่ได้ไปซื้อน้ำจิ้มตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็เอามานั่งแบบคลุกเคล้าแล้วก็ปรุงเพิ่มหรือว่าเขาทำเองเป็นสูตรเฉพาะของเขาเองนะคะคุณผู้ชมขาเรียก
ไม่เหมือนใคร เป็นสูตรเฉพาะร้านเลย
พี่เบียร์เหยียบเข้ามัน
ได้ว่า เราจะลองไปชิมรสชาติกันเนาะน้องเบียร์ว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ใช่ น้ำดองก็สูตรทางร้านเองเลยครับ
อะไรนะคะ
อืม
น้ำดองก็สูตรของที่ร้าน
น้ำดองก็ทำเองด้วยนะคะน้องบูมขาเลิศ
ทุกอย่างคือคิดค้นเองเลย
ใช่ค่ะ
มากๆ
จะเป็นสูตรเฉพาะของทางเขาเลย
ใช่
และที่สำคัญนอกจากมากินที่ร้านมีบริการ GrabFood foodpanda ด้วยไหมคะ
มีไลน์แมน ครับ
มี ไลน์ แมน นะคะสามารถสั่งได้เลยตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงห้าทุ่มนะคะคุณผู้ชมขาเข้าไปได้เลยที่ ไลน์ แมน นะคะทุกคน
เขาบอกว่าพ่อค้าหล่อจัง
อะไรนะพ่อค้าหล่อจ้า
พ่อค้าหล่อเออ
เดี๋ยวจะดึงพ่อค้ามาตอนจบไลฟ์นะคะอ่ะตอนนี้เราไปชิมกันไหมคะคุณน้อง
เริ่มเลยแม่
เชิญเลยค่ะ
ไปเลยครับ
อุ้ยทำไมน้องเบียร์ผมสวยจังเลยสีนี้ไฮไลท์ใหม่เหรอลูก
แม่อย่ากัดลูกนะ
อ่ะมาเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองชิมกันเพื่อนๆเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยตอนเช้าเพราะรู้ว่าจะมากินกินทะเลดองร้านนี้นะคะก็เลยแบบยังไม่ได้กินข้าว
เขาปรับ มีใครปรับอันนี้ไหม
สวัสดีเก้าร้อยแปดสิบท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ปรับ เพจอะถามเขาสิมีใคร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถ้าไม่ไลค์ไม่แชร์จะปิดนะถ้าไม่ไลค์ไม่แชร์จะปิดเลยนะไม่ไม่ไลค์ต่อแล้วนะ
ให้เขาไปเม้น ตัวเองเม้นหน่อยดิเดี๋ยวจะปัก
ขอหัวใจหน้าจอเป็นกำลังใจกับเราสองคนด้วยค่ะ
อ๋อ ฉันเหวี่ยงแล้วนะ
ไม่ถ้าไม่กดหัวใจให้หรือไม่แชร์ก็ปิดเลยนะ
อ๋อ
อยากให้กลับมาในวงการก็กลับมาให้แล้วจะอะไรกันนะขนาดสวัสดีเก้าร้อยเก้าสิบห้าท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ผ่านแล้วค่ะ
หนึ่งพันท่านแล้วค่ะ
ตบมือ
I love you so much thank you ค่ะอ่ะน้องเบียร์พร้อมหรือยัง
พร้อมกับแม่
แม่ขอแยกน้ำจิ้มกับน้องเบียร์นะคะเพราะน้องเบียร์เขาเป็นคนที่กินสุภาพมากเพราะฉะนั้นพี่ไปขอแยกแบบว่า <laughs> ขนาดแต่งหน้ายังต้องแยกห้องรวมเพราะฉะนั้นกินยำเราก็ต้องแยกนะคะคุณผู้ชมขา
ทำไมลายอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พี่บูมเราจะเริ่มต้นที่อะไรกันก่อนดีครับ
เริ่มอย่างแรกเลยอ่ะคุณแม่นี้ก่อน
แม่ต้องนี้เลยแม่จะได้พูดถูก
อ่าเอาที่แม่ไม่รู้จักใช่ไหม
อ่ะ
มันคืออะไรนะหอย
หอยโฮตาเตะ
หอย
ดูหน้าตาใกล้ๆเลยค่ะพี่นี่คือหอยโอตาเตะซึ่งเราอยู่บุรีรัมย์เราไม่รู้จักสวัสดี หนึ่งพัน เค ด้วยนะคะ
พิมพ์พิมพ์มาใหม่ พิมพ์พิมพ์ใหม่เลยใช่ไหมใช่ครับ
โซฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะคิดถึงทะเลดองคิดถึง
อ่าสั่งเบียร์ให้แล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับ
กองดูค่ะคิดถึงทะเลดองคิดถึงกองดูนะคะคิดถึงทะเลดองคิดถึงอะไรคะน้องเบียร์
คิดถึงร้านกองดูทะเลดองยี่สิบบาท
สวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านด้วยนะคะโซเลอร์ค่ามากๆค่ะอุ้ยขอชิมก่อนเลย
ไหนเพจไหนตัวเองมาดูแล้วก็จิ้มปักให้หน่อย
วันนี้เราจะมาทานแบบ
พี่เบียร์
feel ลูกคุณหนูนะแม่เนาะ
อ่ะเนี่ยปัก ปัก
ใช
อันไหน่พิมพ์ยังอ่ะ
ขึ้นมาแล้วนะ
ยำยำ
ยังไม่ขึ้น
ก็ดูคนดูพันแล้วไงตอนนี้ได้ไปถึงสองพันคน
ก็กระชากไปที่สี่หมื่นวิวเลยสิคะ
ถ้าได้ถ้าไม่ได้สามพัน
ก็หยุมหัวเลยเอาหยุมหัว
ก็หัวเลยสิคะ
ไปเลย
มาพี่เพชรขอเริ่มที่หอยก่อนเลยนะคะแบบน่ากินมากๆเพราะน้องเพิ่งทำเสร็จก่อนพี่เพชรมาแค่สองนาทีเองบอกว่าพี่เพชรถึงแล้วนะคะทำอาหารได้รอเลยน้องเขารีบทำแบบกลัวพี่เพชรจะแบบหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันไม่ขึ้นหรอ ยำยำ อันนี้คือเพจร้านใช่ไหมใช่ครับ
อุ้ยทำไมรู้ด้วยอันนี้ไข่สุกไหมน้อง
ไข่ดิบอันนี้ไข่ดอง
เป็นไข่ดองครับ
อ๋อไข่ดอง
อารมณ์แบบเราทานไข่ลวก
น้ำดองทำเองน้ำจิ้มทำเองนะคะไม่มีการก๊อปหรือว่าไม่มีการไปซื้ออะไรมาเทใส่กระมังแล้วเอามานั่งขายแน่นอนถึงแม้ว่าราคา
พันสอง อาชิมก่อน
เดี๋ยวพี่บูมขอน้ำดองก่อนเลย
น้ำดองก่อน
ขอชิมน้ำมันก่อนนะ
ขึ้นปะ ไม่ขึ้นเลยเหรอ
แม่ชิมน้ำดองใช่ไหมแต่หนูชอบชิมชิมน้ำจิ้มก่อน
หรอพี่บูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะขอชิมน้ำดองเขาหน่อย
อ่าได้
น้ำจิ้มขอคนนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวพี่เพชรชิมแป๊บ เป็นยังไงจะบอกเขาสิ
พี่ไม่ถูกอ่ะพี่บูมขออีกคำหนึ่งได้ไหมคะเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมคนคนมาต่อหน้าร้านเขาเยอะมากพี่บูม
เป็นไงพี่เบียร์น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดี
เอาต้องถามแม่ค้ายำวันนี้มากินทะเลดองเป็นยังไงบ้าง
รสชาติที่คมชัดมาก
เมื่อกี้หนูกินจานไหนจะได้ไม่กินร่วมลูก แม่กินจานนี้หนูกินจานนี้ใช่ไหม
แม่ อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไร
หอยโอตาเตะ ถูกถูกนะหอยโอตาเตะสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านด้วยนะคะ
ขึ้นเลยครับ
รสชาติรส
ไม่ขึ้นหรอ
ดีลูก
สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อีพวกติดต่องานก็ไลน์มาดีดีไม่ดูแหกตาดูว่าทำอะไรกันอยู่ อ่ะน้ำยำเลิศน้องเบียร์คราวนี้ก็จะ
แม่
ไม่พอไม่เหนียว
กินหอยอันนี้ครั้งแรกในชีวิตพี่บูม
แม่เริ่มเลย
เอากินก่อน
ปักหมุดร้านไว้ให้หรือยังคะสำหรับเพจ
มันไม่ขึ้นหรอ
แต่พี่เบียร์ไม่เข้าใจกรรมวิธีในการทานของเขาอะคือสาหร่ายเนี่ยต้องทำไง
มันไม่ขึ้นหรือว่าคอมเมนต์มันเร็วอ่ะ
เอาสาหร่าย
ลูก
พี่บูมขอชิมหอยหน่อยได้ไหมอ่ะ
วางครับแล้วก็วางแล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียม
สูตรเพชรชี่ก็ต้องกินพริกขี้หนูร่วม
รู้ไหมว่านี่
โรยน้ำจิ้ม
ด้วยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขา
คือครั้งแรกที่พี่เบียร์
อ๋อ
ใส่
ถ้าสั่งกลับ
แล้วก็ห่อ
ข้าว
ไปที่บ้านก็ต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือกระเทียมใช่ไหมคุณบูธ
แล้วกินอย่างเงี้ยแม่ก็กินกับข้าวได้ได้หมด
เหมือนอารมณ์เราทำห่อ
คุณบูธใช้มือหยิบกระเทียมขึ้นมาให้แม่
ใช่ใช่ใช่
ซูชิอย่างเงี้ยเหรอ
หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ
เอากระเทียมขึ้นมาวางบนนี้ค่ะ
แบบใส่ข้าวอะไรเงี้ยครับ
อุ้ยแต่คนดูเยอะมากอะแต่
อุ้ยเอา
ต้องหนึบหนึบหนับหนับแน่เลยใช่ไหมน้องน้องบูม
แบบ ใช่ครับแต่ว่า
อ่ะขอทำเลยพี่นะ
มันไม่ขึ้นหรอ
แม่เริ่มเลย ไม่เห็นแล้วยากเลยอ่ะ
มันมันไม่ขึ้นเลยอะครับ
กินเพียวๆก่อนก็ได้
ก่อนแม่จะเอาเข้าปากเข้ามาเลย
เอากินเพียวๆให้เขาดูก่อน
พูดให้หนูพูด
เข้ามาเลยค่ะ
อ่า
ให้ฟังอีกรอบก่อนว่าคือหอยอะไร
ไปแล้ว
โนดดีมาก
เป็นไงบ้าง
บังมาก ดี
อร่อยมากนุ่มมากบูมอร่อยอ่ะน้องเบียร์อ่ะน้องเบียร์มั่ง
ดี
น้ำลายมันฉีกนะ
แล้วใครซื้อไปทานที่บ้านนะทำแบบนี้เพิ่มคุณบุ๊กลองชิมสิคะ
พันสี่
เอาพี่เบียร์พี่เบียร์เอา
พี่ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เนี่ยต้องเอาน้ำจิ้มราดแบบนี้ว่า
โหต้องเอาน้ำจิ้มมาแบบนี้
เพจมันไม่ขึ้นแต่ว่าคนดูพันสี่แล้วนะ
สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านด้วยนะคะ
อยากขอน้ำจิ้มราด
ไปเลย
อาจจะมาสู่ปากพี่เบียร์บ้างให้พี่เบียร์ชิมบ้าง
มันสะพรึงมากเลย เอาให้น้ำจิ้มแบบท่วมๆอ่ะ
ให้พี่เบียร์ชิมบ้าง อ๋อตื่นเต้นอร่อยมากเลยอ่ะน้องเมียอ่ะเล่าสิเล่า feeling สิ
หยุดไปก่อน
เอออุ้ย
อุ้ย
มันเป็นรสชาติที่สะกด
แรงอ่ะ
อุ้ยรสชาติที่สะกดเลยเหรอลูกเอาดีๆอย่าตอแหล
อุ้ย
อันนี้น้ำจิ้ม
เอาความจริงเบียร์
อันนี้คือน้ำจิ้มไม่ใช่น้ำหวานนี่คือน้ำจิ้ม
อ๋อโอเค
นี่คือน้ำจิ้มลูก ดีอ่ะหอยมันแบบอันนี้เลยมันเหมือนพอกินปุ๊บแล้วมันเหมือนละลายเลยนี่คือครั้งแรกเลยนะ
ปาก
เอาลงมาตัวอย่างอื่น
ได้ค่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อ๋อ
ขอซ้ำก่อนแม่
ขอซ้ำ
ทำขอซ้ำ แล้วระดับเพชรจะกินธรรมดาไม่ได้ใส่กระเทียมเข้ามาเลยค่ะพี่บูมเข้ามาซูมหน้าแม่กระชาเลยให้เห็นถึงว่าเนื้อหอยเขาว่าแน่นมากๆแล้วก็โซคูมากๆ
ชื่อหอยอะไรนะคุณแม่
แถมราคาสตาร์ท
ชื่อหอยเลยนะ
โอตุเต
ชื่อหอยอะไร
โอ้ย
ฮอตาเต้
เอาว่าอย่างนี้แล้วกันเอาหอยที่เพชร
ไม่เคยเหมือน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมนี้จะเป็นปรากฏการณ์นะหอยอะไรนะ
หอยอะไรอ่ะ
ฮอตาเต้
โฮตาเตะค่ะโอเคค่ะอ่ะขออีกคำหนึ่งค่ะ
โอตาเตะ
สิบรอบชื่อหอยไม่เหมือนแล้วสักรอบ
อ่านคอมเมนต์หน่อยสิ
อร่อยแล้วต้องเต้นอร่อยแล้วต้องเต้นด้วยลูก
รถเออดีไป ร
เออ
อ่า
ถ ดี
อะไร
เกลียดอร่อยแล้วต้องเต้นอ่ะ
โอ้ยน้องเบียร์เขาใส่สาหร่ายไปด้วยร้านนี้นะคะมีสาหร่ายแบบนี้ด้วย
สามสิบท่านแรกฟรีนะครับข้าวกับสาหร่ายมาจากแฟนคลับเพชชี่
ไม่ขึ้น เมนแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะคุณพี่
ใครมาวันนี้นะคะที่เป็นแฟนคลับเราสองคนนะคะสามสิบท่านแรกได้รับอันนี้ฟรีนะคะ request เลยนะคะหรือใครจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้นะ
อ่ะ มีคนเพิ่งเข้ามาใหม่แม่บอกก่อนว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหนครับ
ลานเบียร์เมเจอร์รัชโยธินนะคะลานเบียร์เมเจอร์รัชโยธินอ๋อมาลานเบียร์ก็ต้องทานเบียร์ใช่ไหมคะ
พี่ครับ
ใช่ค่ะเป็นลานเบียร์หน้าเมเจอร์รัชโยธิน
โอเคค่ะขออนุญาตชนแก้วก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยต่อค่ะ
พอใส่สาหร่ายแล้วเลิศ
พี่เพจไม่ขึ้นไม่เป็นไร
อ๋อจริงเหรอ
มันผสมกันเลย
พี่แชร์เข้าเพจไปปะ
แม่เขาใส่สาหร่าย
แชร์แชร์อันนี้คลิปนี้เข้าเพจก็ได้นะ
ใส่สาหร่ายด้วย
เออแชร์คลิป
เพราะไม่ลบค่ะคลิปนี้
เอาค่ะหนูลองชิม
อร่อย
ถามก่อนหอยเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ดู อร่อยมันนุ่มในปาก
ชื่อหอยว่าอะไรนะอีกรอบหนึ่ง
โอตาเตะ
อ่า
โอตาเตะ
พี่เบียร์หอยเมื่อกี้เคยกินไหม
ไม่เคย
แล้วที่ร้านเคยมีทำไหมไม่มี
ไม่มีเพราะว่าร้านพี่เบียร์ขายยำอันเนี้ยครั้งแรกในชีวิตที่กินทะเลดอง
อันขออีกชิ้นหนึ่งนะเป็นสามชิ้น
อ่ะโอเคอ่ะอีกคนละชิ้น
คุณแม่ขาขออีกชิ้นหนึ่งเป็นสามชิ้นอุ้ยคนดูเท่าไหร่ละคะ
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยคนแล้วค่ะได้
พันห้าร้อยอ้าว
อ่าขออนุญาตนะ
เลย เอาพริกไว้ข้างบนด้วย
อยากกินแบบน้องเบียร์บ้าง feel แบบเนี้ย
อร่อยแม่อันนี้อร่อย
feel ลูกคุณหนูอ่ะ
ถึงเราแม่ถึงจะไม่ได้อยู่บุรีรัมย์
ไหนแบบพี่พี่เบียร์กินด้วยสิเราชนกัน
ก็โอมีโอกาสได้กินหอยบุรีรัมย์ไม่มีทะเลนะคะมากินที่เมเจอร์
อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวกินพร้อมกันไงเป็น feel แบบ
ถ้า feel แบบลูกคุณ
เดี๋ยว
เรารักกันแล้วไง
หนูต้อง สามแผ่นจ้ะ
เรารักกันหรือยัง
ต้องป้อนกันไงแม่ต้องป้อนพี่เบียร์ด้วยค่ะ
ก่อนจะกินต้องเบรกก่อนนะ
ต้องป้อนกันพี่เบียร์อย่ามือสั่นนะคะเวลาตักห้ามมือสั่นนะคะคุณแม่
ทีมงานปั่นมาก
เนี่ย
พี่เบียร์ยังไม่ได้ถอนทำมือสั่นมากเลย
เออเอาพี่เบียร์แม่ป้อนพี่เบียร์ก่อน
อ่ะ
ไอป้อนของเบียร์เป็นคำใหญ่เอาเข้า
เอา
อ๋อ
มาใกล้แล้วเข้ามาใกล้ๆเราลองคนเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เลย อ้ามอ้ามปอดเล ดดีเอ้ยเลิศดี
เออ
ดีมาก
อืม
แม่
ปล่อยโดนเตะ
แม่รู้ไหมว่าเมเจอร์เขาก็มีน้องช้างด้วยนะเพราะว่าแม่เกิดมาจากสัญลักษณ์น้องช้างนั่นไงครับตึกช้างด้านหลัง
เออเออเลอะเลอะอร่อยอ่ะ
หาร้านง่ายง่ายๆในด้านหลังจะเป็นตึกช้าง
อ่ะมา
อร่อยจริงไม่ติงนาง
เออไม่ติงดัง
ทีนี้ขอ
ต่อไปคือแซลมอน
เออใช่ฉันว่าเป็นของกินฉันชอบมาก
เพราะแม่หน้าเหมือนปลาแม่ต้องกินปลาแม่
เออแม่ได้กินได้กินอะไรแล้วเลิศด่าชอบอ่ะ
แรงมากอ่ะต่อไปปลาไหนแม่ชูให้เขาดูเร็ว
อันนี้คือปลาแซลมอนนะคะเพื่อนขอ่
ใช
ขอรัวเลยนะ
ตายแล้วมีหลายจานเวอร์
เข้ามาใกล้ๆแม่เลย
ดีอ่ะ
แล้วปลามันนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยสดมาก
ดังๆพูดหน่อย
สดมาก
ดีไหม
แม่ต้องกินพร้อมกันใส่ปลาสามชิ้นเข้าปากด้วย
คนละจาน
อุ้ย
ทำไมแม่ฟิวเกลียดลูกอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมปลาปลาสดไหม
อ่ะให้พี่เบียร์ชิมกุ้งกับปลาก่อนนะอาพี่เบียร์ชิมกุ้ง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะผู้ชมขาแล้วก็เป็นกำลังใจกับเราสองคนด้วยนะคะ
นี่ ฟิวเวลาเขากินเขาจะกินแบบนี้แม่
เออเลิ
เขามาแล้วต้องดัดจริตใส่แบบนี้
ศใส่สาหร่าย
อ่ะ
แซลมอนหนึ่ง
เออเออ
กุ้งสอง
เออ
ข้าวไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการ
ไม่ต้องตัดหางกุ้งออกหรอคะ
ไม่กินเข้าไปเลยแม่แล้วก็พับนิดนึง นับหนึ่งสาม
ตายแล้ว
จริงๆต้องตัดหางกุ้งออกไหมคะเนี่ยในช่วงขณะที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ลูกค้า
เดี๋ยวมันแทงปาก
นี่เขาตัดออกอ่ะ
ยืนไม่หยุดเลยนะคะคุณผู้
ออก
เขาเอาดูดออกทีละ
ชมค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่เพื่อความ
ปกติที่บ้านใช้แต่ส้อมแล้วก็มีดนะคะไม่เคยใช้มือ
เมื่อกี้ท่าฟ้องแม่
อ่ะใหม่ของใหม่พี่บูม แม่กินหอยไปเยอะมากเลยอ่ะ
และอันนี้จานเท่าไหร่นะครับคุณพี่เพชร
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราคาทำไมถึงเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
อ๋อกินก่อน
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
น้ำจิ้มก่อนจิ้มน้ำจิ้มก่อนหน่อย
ใช่ไหมคุณแม่ต้องกินเลย
อันนี้แม่ อันนี้แม่หิวจริงหรือแกล้งหิวคะ
จริงจริง นี่ พี่เพชรจะบอกเลยนะคะว่า
เขาบอกว่าป้อนหน่อยค่ะ
ต้องมี feel ป้อนกันด้วยนะอย่างนั้นไม่ ขอไปที่หนึ่งพันหกร้อยคนดูได้หรือเปล่า
ใช่เพื่อนๆอันนี้เขาทำเองนะ
กระชาก feel ไปที่หนึ่งพันหกร้อยคนดูได้หรือเปล่า
จะบอกพี่เพชรสิ่งที่มันอร่อยที่สุดของร้านผมก็คือผมไม่ซื้อมาจากปกติคนที่เขาขายยำที่แบบตาม
พูดดังหน่อย
แม่พูดดังๆค่ะ
เขาก็จะแบบไปซื้อแบบตามโลตัสหรือว่าตามแมคโครแล้วก็มาคลุกเคล้าเพิ่มทำสูตรใหม่อันนี้เขาปั่นเองนะคะแล้วก็น้องๆมาทำเองเลยนะแบบวิธีการทำเลยนะ
อืม อ๋อ
จะเห็นยกสีสันได้เลยนะก็จะแบบไม่ค่อยมีแบบพวกแบบ อะไรเท่าไหร่ขอชิมนะ
เขาจะปั่นเองทำเองเป็น signature สูตรเฉพาะของร้านเขา
ใช่ไม่แปลกใจทำไมร้านเขาคนมารุมมาก
ร้านเขาคนเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยว pan ไปดูหน้าร้านก่อนว่าลูกค้าเยอะมากนะครับตอนนี้
ใช่กล้าการันตีนะคะการันตีการันตี
คนเยอะมาก
นี่หน้าร้านตรงนี้ด้วยนะครับ
ดึกดึกเยอะกว่านี้
ตอนกลางคืนยิ่งเยอะนะครับอยู่ตรงหน้าเมเจอร์รัชโยธินนะครับ
บุ๊กแม่ขอชิมน้ำจิ้มก่อนนะ
เอาเลย
ร้านแปลกๆ
มา
เอาเบียร์เพิ่มได้นะ
เอาเบียร์หมดแล้วเหรอไม่เป็นไรลูกปักได้เลยแม่
แม่หนูหิวน้ำ
เอาตาพี่เพชรเลยเปรี้ยวนำ
เป็นไงบ้าง
อืม
ได้ไหม
ทำไม
แม่เขาบอกเวลาเคี้ยวห้ามปากเบี้ยว
ถ้าไม่ปากเบี้ยวมันจะไม่อร่อยนะคุณน้องขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
เออ
อ่า
คำหนึ่งนะ
แม่สวยเหมือนเนยโชติกาเลยค่ะ
เขาบอก เออ
อ่า แม่ฉีดยาสี่สลิงเลยแม่
น้ำจิ้มเขาเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดตามหวานนิดๆนะคะ
ขอกิ๊กกิ้วหน่อยเขาบอก
ต้องกินก่อน
อ๋อเดี๋ยวไปกิ๊กกิ้วหน้าร้านให้เขาหน่อยแล้วก็ซื้อยำ
ไม่กินก่อนเสร็จแล้วบอกรสชาติรสชาติคือกินกิ้วกิ้วมาก
อ๋อ
พี่เบียร์กับพี่เพชรเหมือนหนังเรื่องอะไรคมพยาบาทเลยค่ะ พี่พี่พี่เพชรเป็นเปียพี่พี่เบียร์เป็นน้อย
อันนี้คือตรึงใจมากเลยอีหอยหอยโฮ
อ๋อหอยอะไรนะ
ชื่อหอยอะไรนะคะ
หอยโฮตาเตะ
อ่า
หอยโอตาเตะ
สังเกตว่าหอยหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็อยากจะบอกว่าที่เขาต้องตั้งชื่อว่าราคาเริ่มต้นนะคะคือยี่สิบบาทเพราะอะไรปกติเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ขอบคุณมาก
ตามด้วยสาหร่ายเนี่ย
เลยนะคะ
เอาเอาเพิ่ม
พี่ภูมินี่ปกติจะสามชิ้นเนี่ยถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยยี่สิบบาทถ้าคนที่มาหน้าร้านนะแบบนี้ราคาคือ
เลย
อันนี้ยี่สิบบาทเหรอ
อันนี้ยี่สิบบาทสามชิ้น
ยี่สิบอุ้ยได้อุ้ยสามชิ้นก็
นี่เราลืมอะไรไปอย่างหรือเปล่าเราลืมอะไรไปอย่างไหมเราลืมตัวนี้อีกหนึ่งตัวละคร
ชิ้นใหญ่แล้วนะ
กรุง
นะ
ไข่ดอง
ไข่อ่า
เดี๋ยวพูดเรื่องราคาก่อนเนาะก็คือว่าถ้าใครอยากจะมาลองชิมแบบยังไม่อยากซื้อเยอะยังไม่อยากซื้อแบบยังไม่กล้าดูว่าอร่อยไหมก็กินแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ไปก่อนสามชิ้นยี่สิบ
ฮะ
สามชิ้นยี่สิบนะคะแล้วก็กุ้งก็สามชิ้นยี่สิบแต่ใครอยากจะสั่งเพิ่มก็
มันมันดี กินกินกับข้าวอ่ะ
ขอเพิ่มอีกสามชิ้นค่ะหกเพิ่มได้คุณผู้ชมเอาร้อย
ก็คือเยิ่มได้สี่สิบหกสิบ
เลิศ
นึงค่ะเอาอะไรก็ได้เพิ่มได้เลยตามค่ะตาม
อ๋อเซตถ้วยเล็กๆแบบนี้คือเซตละยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบบาท
ไม่บางคนมีเงินน้อยไงก็คืออยากดูแบบลองชิมก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นยี่สิบนะคะคุณผู้ชมขา
เลิศ อยากลองชิมก่อนอะไรก่อน
อันนี้อะ
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่ดอง
ไข่ดอง
วิธีกินไข่ดองกินยังไงคะเจ้าของร้าน
อึ๊บเลย
ใส่ใส่เทใส่ข้าวแล้ว
กินแล้วจะปึงปังเหรอ
เทใส่เทใส่กับคนข้าวคุณแม่
ใส่ข้าวแล้วก็คลุกกับข้าวครับ
แล้วคลุกกับข้าวแล้วแม่ก็กินไงคะ
คะยังไงนะคะ
เนี่ยวิธีกินไข่ดองแบบว่า
อ่ะทำให้แม่หน่อย
เทใส่ข้าวคลุกกับข้าวแล้วโรยน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยครับ
ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เออ เทลงมาเลยค่ะ
เทลงเนี้ยเหรอ
ใช่
อ่
เลิศนั่นแหละ
แล้วตีให้มัน
า
ยังไงแม่
แตกๆครับ
อ่ะแม่ตีให้มันแตกๆไง
พี่แม่เหรอ
แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดแล้วก็กิน
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดนิดนึงค่ะแล้วก็เยี่ยว
ใช่แล้วก็ตีให้มันแตกๆคลุกกับข้าว
ไม่เขาใส่มาให้แล้ว
ไม่ค่ะกินทั้งก้อน
อุ้ยเขากินไข่แดงทั้งฟองเลยค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะ
คอยดูค่ะแม่ต้องเซ็กซี่ด้วยนะเวลาบอกอ้าเลิศนะคลินิกฟันต้อง
หลอกรส
เป็นไงดองไหมดองไหม
เข้า
รส
ข้าวไหม
ไม่ขาวไม่เละมันแบบจะเป็นแบบหมุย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 อ่ะ
หนึบหนึบอุ้ยมันเหมือนอะไรอ่ะแม่อธิบายดิหมุยหมุยอ่ะ
เหมือนน้ำผักพี่เพชรน่ะ
เลิศน่ะชอบอ่ะ
มันเหมือนน้ำผักพี่เพชรน่ะพอกินแล้วมันจะหมุยหมุยแม่
เออเออเออแปลก
เดี๋ยวกูลองกินบ้างมาครับมาใกล้ๆค่ะน้องบู
มา
อุ้ย
มันจะหยุ่ยหยุ่ยอะแม่
เดี๋ยวชี้ขอเป็นสองเลยนะคะเพราะว่าไม่เชื่อ
วายตายแล้ว
ไม่เคยยอม
ตักไข่กันตักไข่
ไม่ใช่อยากให้มันดูแบบเข้มข้นที่สุดแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอะไร
แม่ชุดแล้วลูกคุณหนูนะจะมากินสองฟองพร้อมกันมาได้ที่ไหนอ่ะ
สดก่อนสดเขาบอกสดหน่อยค่ะพี่เพชร
ปกติเขาต้องจิกอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณน้องแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ทานนะอย่างนี้เลยนะอ๋อมันจะหนึบๆด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะพี่บูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเขาเห็นถึงรสชาติแล้วก็หน้าตาถึงความฉ่ำที่
ใช่เราคลุกกับข้าว
That's first time for me too
อุ้ยเลิศอุ้ย น่ากินนะ
ปกติไม่กินนะแต่ว่ามันจะกินเพราะมันอร่อย
อุ้ยอุ้ยเลิศว้า เลิศชอบอ่ะ
เป็นไงคะ
พูดไม่ออกอ่ะมันอร่อยอ่ะ
อุ้ยได้ป่ะ
มันอร่อยจนไม่รู้กินกินคำหนึ่งค่ะคุณ
เอา feel จักรวาลมาแล้วแม่
พูดดังหน่อยค่ะพูดดังนิดนึง
กินยังไงให้มันเหมือนจักรวาลอ่ะแม่
ขออีกคำหนึ่งค่ะคุณบูมขาเนี่ยเอาตรงนี้เลยเนี่ยเน้นๆ
เพลงเขาเปิด
เลิศแล้วไข่มันเยิ้มเวอร์อ่ะ
เขาเปิดจะเป็นไรไหมอ่ะ
แต่พอเราอารมณ์ที่เรากินแบบเป็นเป็นฟองเป็นเป็นก้อนเข้าไปเขาอร่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะเข้าลิขสิทธิ์หรือเปล่า
นั่นน่ะกลัวกลัวอยู่
เป็นดนตรีสดเหรอ
ดนตรีมาแล้วค่ะเลิศเริ่มเลย
ไอ เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ปะ อ่ะต่อไปกุ้งค่ะแม่โอ้แรงมาก
ยังเหลือกุ้งค่ะคุณผู้ชมขา
อ่ะเรามาชิมกุ้งอีกรอบหนึ่ง
เห็นไหมคะพอเริ่มแบบตกเย็นแล้วอากาศก็จะเริ่มแบบพลบค่ำแล้วก็จะมีเสียงดนตรีมีคนมาเดินเยอะแยะมากมายเลยน่าตื่นเต้นมาก so excited นะคะถ้ามากินยำเออมากินเออทะเลดองร้านเนี้ยค่ะ ขอบคุณนะพี่บูม
พี่เบียร์กินกุ้งเลยค่ะ
ถ้าอร่อยต้องเต้นด้วยนะ
จริง
signature พี่เพชรถ้าอร่อยต้องเต้นด้วยนะ
พอเวลาเรากินกับสาหร่ายเนี่ยมันเข้าเข้าเนาะมันเข้ากันดีดีเนาะตัวเอง อร่อยว่ะ ขอบคุณมากเลยครั้งแรกในชีวิตที่แบบอร่อยอ่ะเออ
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเวอร์
จริงๆครั้งแรกในชีวิต
เขาไม่ค่อยกินของดองไงพี่โอ
ที่ได้กินยำ
ปกติกินแต่ยำตัวเอง
ใช่กินยำตัวเองยำคนอื่นอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือเราเคยเห็นอย่างเดียวแต่ไม่เคยลอง
อันนี้ อันนี้ชื่อว่าร้านอะไรครับพี่เบียร์
กองดูทะเลดองครับผม
เลิศ
กุ้งแม่
จบค่ะพี่เพชรอิ่มแล้วแล้วก็อร่อยมากด้วยน้องเบียร์อิ่มยังคะยัง
ยังค่ะ
กินต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อีกนิดนึงแม่
เอาชิมกุ้งก่อนอ่ะ
อันนี้คือคือรสชาติแท้ของมัน
เจ้าของร้านหล่อมากใครอยากให้น้องเจ้าของร้านมาปิดร้านกับเรานะคะพิมพ์เลขแปดเข้ามาค่ะ
น้ำดอง
ใครอยากให้น้องเจ้าของร้านมาพิมพ์มามานั่งกับเราตรงนี้พิมพ์เลขแปด อ่าวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับผู้ชมหาอร่อยมากๆขอบคุณที่เชิญพี่เพชรมานะคะแล้วก็ขอให้ขายดีๆรวยๆแบบนี้เหมือนเดิมมีโอกาสเราคงจะได้กลับมากันอีกนะคะผู้ชมคะ
Happy birthday to you
อ่ะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
Happy birthday to you
ว้า วค่ะดี
Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณนะ คะ
เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีก
Happy
เซอร์ไพรส์เค้กเยอะ
birthday to you วันนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่เพชรเนาะก็เลยมีคนเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์พี่เพชรเนาะ นะครับทุกคน
อ๋อคือของของร้าน
ขอบคุณเจ้าของร้านนี้มากๆเลยนะครับ
ฝากได้ยังครับ
กองดูทะเลดอง
ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณมากนะน้องขอบคุณนะคะ
เอาขอภาพนิ่งคู่เค้กก่อน
อย่าเข้ามาค่ะ
หนึ่ง
นี่นะครับทุกคน
หนึ่งสอง แม่ชุดเหมือนลิซ่าเลยแม่ต้องถือเค้กด้วยนะเพราะมันเข้ากับชุด
ใช่ชุดบริ
เลิศแม่เอาเห็นตึกกลางแม่ให้เห็นตึกกลางด้วย
เอาเห็นป้ายเขาด้วยนะลูก
หนึ่งหนึ่งสองเลิศ ดี
เออพี่บูมฝากทุกคนนะคะทุกคนขาฝากด้วยนะเดี๋ยวเบสจะแชร์ให้ทุกวันแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปลงรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะ
อ่ะพี่บูมลาจับไปเท่านี้เออแล้วเดี๋ยวคุณแม่ เดี๋ยวก็หมดแล้วเขาก็ทำเพิ่มทุกวันสดๆทำแบบสดๆพอหมด
ไปเลยนะ
วัน
ถาดก็คือทำเพิ่มหรือว่าเอามาแค่นี้อ่ะ
ก็หมดแค่ไหนหมดแค่นั้น
อ๋อหมดแล้วหมดเลย
ทีมงานแล้วน่าจะได้ไป
วันทำวันต่อวันถ้าวันไหน
ลงหรือไปอะไรเดี๋ยวข้าง
มันเหลือนิดหน่อยก็ทิ้งเลยเพราะว่าไม่อยากให้มันค้างคืนเพราะมันเป็นของสดของดองอะครับ
เออเดี๋ยวพอทักหาอีกรอบนึง ถ่ายงานก่อนเดี๋ยวทักหาอีกรอบนึง
ไม่แหละสุดท้ายแล้วเขารักษาคุณภาพได้ดีนะคะสดสะอาดและอร่อยยังไงเขาก็ขายได้พี่เพชรกล้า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 พูดแบบนี้เรากินมาเยอะเนาะบูมเราก็รู้ว่าของดีไม่ดีเป็นยังไงนะผู้ชมคะฝากไปด้วยนะคะกล่องดู ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาร้านนี้อีกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ บาย